ไปดูเรื่องของการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดกันค่ะ
ครับ
จังหวัดเลยนะคะได้มีการยกระดับเสริมสร้างความเข้มแข็งและมั่นคงภายในเพื่อขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ครบถ้วนทุกมิติค่ะ ที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองเลยค่ะนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดโครงการยกระดับเสริมสร้างความเข้มแข็งและมั่นคงภายในโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
โดยนายชัยพจน์จรุงพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ปฏิบัติการ Seal Stop Safe นะครับผนึกกำลังในพื้นที่ 6 อำเภอชายแดนซึ่งเริ่มภารกิจตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยได้เห็นผลความสำเร็จของการปฏิบัติงานอยู่เสมอการดำเนินงานจะต้องขยายผลให้มากยิ่งขึ้นครอบคลุมโดยจะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินงานเข้าถึงพี่น้องประชาชนซึ่งจะสามารถขจัดปัญหายาเสพติดไปได้อย่างแท้จริงจังหวัดเลยได้ผลักดันและวาระการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นวาระของจังหวัดให้เป็นวาระหลักของอำเภอตำบลและหมู่บ้านชุมชนโดยหมู่บ้านชุมชนที่มีปัญหายาเสพติดจะต้องเริ่มแก้ไขปัญหาวางกลไกของหมู่บ้านชุมชนและประกาศตนเป็นหมู่บ้านซึ่งชุมชนปลอดยาเสพติด จะต้องไม่มีทั้งผู้ค้าผู้เสพอีกต่อไปนะครับ
ค่ะนางสาวภูมิรินทร์คงเพียรธรรมค่ะปลัดจังหวัดเลยเลขานุการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเลยกล่าวว่าตามที่รัฐบาลนะคะได้เปิดปฏิบัติการ No Drug No Dealer ค่ะผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดโดยเน้นย้ำว่าปัญหายาเสพติดนะคะคือวาระแห่งชาติและผลักดันให้เป็นวาระของจังหวัดอำเภอและหมู่บ้านชุมชนทั่วประเทศเพื่อขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดไปภายใน3เดือนค่ะซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้นะคะก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ครบถ้วนทุกมิติตั้งแต่การป้องกันปราบปรามและฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติดให้กลับสู่สังคมค่ะพร้อมสนับสนุนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติ Seal Stop Safe ค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งระบาดของยาเสพติดและก็ยับยั้งไม่ให้เป็นทางผ่านของยาเสพติดไปสู่ประเทศที่3ค่ะ
ครับ ครับก็หลายพื้นที่ได้เริ่มปฏิบัติการแบบนี้แล้วครับปูพรมแล้วก็เหมือนเอ็กซเรย์เข้าไปทุกพื้นที่เลยอย่างคราวที่แล้วนี่ที่จังหวัดนครราชสีมาก็ไปตรวจที่โรงงานซึ่งการตรวจในโรงงานในครั้งนี้ซึ่งก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะเจอหนึ่งคนปรากฏว่าพอเจอหนึ่งคนเนี่ยเอาไปบำบัดไปรักษาก่อน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
หลังจากหายกลับมาทำงานได้ต่ออีกในแบบนี้ครับเป็นการปูพรมเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่เลย